เผยสเปก Moto E เจ็ด Plus ใช้ชิป Snapdragon สี่หกศูนย์ รุ่นใหม่ ให้กล้องหลังเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล และแบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ เผยสเปก Moto E เจ็ด Plus ใช้ชิป Snapdragon สี่หกศูนย์ รุ่นใหม่ ให้กล้องหลังเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล และแบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ เมื่อช่วงปลายปีที่แล้วทาง Motorola ได้เปิดตัว Smartphone รุ่น Moto อี หก Plus ที่มาพร้อมแบตเตอรี่ขนาดใหญ่จุใจเลยครับ ล่าสุดก็มีภาพของ Smartphone รุ่นต่อยอด อย่าง Moto E เจ็ด Plus เผยออกมาแล้วครับ โดย Smartphone รุ่น Moto E เจ็ด Plus จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์และใช้ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon สี่หกศูนย์ รุ่นใหม่ ในระดับเริ่มต้นที่เปิดตัวเมื่อต้นปีนี้เองครับ ให้แรมมาที่ สี่ กิก พร้อมรอมขนาด หกสิบสี่ กิก ให้กล้องหลังแบบคู่ Dual Camera ที่มีเลนส์หลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ที่รองรับโหมดถ่ายภาพกลางคืนแบบ Night Vision อีกด้วยครับ และยังมีการปล่อยภาพตัวเครื่องต้นแบบของ Smartphone รุ่น Moto E เจ็ด Plus ออกมาอีกด้วยครับ โดยมีดีไซน์จอไร้ขอบมีติ่งทรงหยดน้ำที่หน้าจอเพื่อใส่กล้องหน้า พร้อมเซ็นเซอร์สแกนลายมือที่ด้านหลังของตัวเครื่อง และรองรับพอร์ตการเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี Type C ด้วยครับ ในตอนนี้ครับยังไม่มีข้อมูลการเปิดตัวของ Smartphone รุ่น Moto E เจ็ด Plus เผยออกมานะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ